เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ ว่าผึ้งยังอยู่หรือเปล่า เหลือแต่พ่อลุงพลนะครับ อยู่บ้าน ไม่เห็นนะครับ สงสัยเข้าไปอยู่ในลำโพงแล้ว นี่นะครับ เมื่อกี้เนี่ยบินเข้ามาอยู่ตรงในลำโพงนี่นะครับ ยังอยู่ในลำโพงอยู่นะครับ หรือว่าไม่อยู่ดี เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง ยังอยู่อยู่ครับ แต่ไม่เยอะ แต่เมื่อกี้เนี่ยฝูงมาโหเป็นพันตัว 2,000 ตัวเลย